กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เออนี่ก็ปีใหม่แล้วใช่ไหมนะนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันนะครับสำหรับปีใหม่นี้ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Blox Fruits กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ จะไปทำแบบเกรียนจะไปเกรียนคนดีกว่านะครับวันนี้เราไปเกรียนคนใน Blox Fruits กันกันทุกคน ปีใหม่สุขสันต์ปีใหม่ครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงดีครับ ปีใหม่นี้ สัญญาครับปีใหม่นี้เดี๋ยวผมก็จะไอ้นี่ด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะ เออเขาดาวไม่นานอีกไม่นานแล้วครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนสักนิดนึง ไม่ได้ลงคลิปมาปีหนึ่งแล้ว เออ ถึงปีหนึ่งแล้วเนี่ยวันที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมทุกคน ผมก็มาลงให้แล้วนะ ผมหายไปเกือบครึ่งปีนะครับ ผมไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่นะครับทุกคน ว่าช่วงนี้เออ ไอ้พวกรหัสที่มันอันนี้ใช่ไหม ผมก็จะพยายามที่จะหามานะครับ ถ้าทุกคนอยากดูอะไรก็บอกมาได้เลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับอาชิ Channel เออลืมเปิดคลิปไปเลยทุกคนเลยพูดเพลินเลยครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะแบบผมไม่ได้ทำมานานแล้วก็ลืมแล้วนะเออครับคุณมันแหลกนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับคุณเพราะมันแหลกเออจะไปเกรียนคนกันนะครับวันนี้อย่างแหลกอะมาครับทุกคนโอ้โหแม่งอย่างแหลกอะครับก็มีคนโอ้โหเออเขามีคนมานี่กันด้วยว่ะเฮ้ยมีคนมาไอ้นี่ใช่ไหมมายังไม่ได้ฟาร์มเลยทุกคนผมยังไม่ได้เข้ารหัสนี้นานแล้วนะเออยังไงวะอ๋ออย่างงี้อันนี้มันใช้ผลมิสาจใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือผลหิมะใช่ไหมนะคุณผลหิมะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นรูปอันเนี้ยใช่ไหมเนี่ย skill อย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนผลหิมะหรือเปล่าน่าจะใช่เลยทุกคนเอ้ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ประมาณเนี้ยอันนี้ดาบดาบอะไรทุกคนดาบดำเหรอดาบเดือดรั่วทุกคนหรือว่าไงอันนี้เป็น วี สองหรือยังเนี่ยทุกคนนอกจาก วี สองแล้วนั่นน่ะเออ วี สอง วี สองนี่หมัดก๊อตเพียวเลยคนยังไม่ได้เข้าเล่นรหัสนี้นานเลยทุกคนโอ้โหโอ้โหผลล็อกเก็ตโอ้อย่างเกลือ แต่ก่อนเริ่มต้นครับทุกคน ไป เออไปทำอะไรดีวะเออเออแล้วผมไปทำอะไรก่อนเริ่มต้นวะเออช่างเหอะผมมาแล้ว นะครับ ก็ได้ฝากมาดูก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยแหละเราจะไปถึงหนึ่ง แสนหนึ่งหมื่น sub หรือหนึ่งแสน sub ให้ได้เลย ถึงแม้ผมจะเป็นไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ดังอะไรมาก เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ สามารถ คว้าโล ยูทูบ ได้สักวันนะทุกคน มาแล้ว มาลงคลิปตอนช่วงปีใหม่มันก็จะมีเสียงตุ้มตามหน่อยนะทุกคนเพราะว่า แต่บ้านผมก็จุดประทัดยิงหมา <laughs> มันมันมันมีคนจุดประทัดยิงหมาทุกคนโอ้โห มันบ้า ครับ ซึ่งผมก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะ เพราะอันนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมนะครับโรงเรียนใครปิดแล้วมั่งบอกหน่อย ครับน้องๆพี่ๆทั้งหลาย น้องพี่ๆป้านะอาพ่อแม่ทั้งหลายที่ดูอยู่นะครับ โรงเรียนโรงเรียนของลูกๆท่านโรงเรียนของพี่ๆโรงเรียนของน้องๆใครปิดแล้วบ้างครับ โรงเรียนผมก็ปิดแล้วนะครับ ปิดอย่างนานคนหกวัน ผมจะใช้เวลาหกวันนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการสตรีม ก็จะพยายามนะ นี่ก็เออ เราไปไหนดีครับทุกคน ไปเกาะลิงดีกว่าทุกคนเราไปเออไปหานะครับ ผลมิสไซล์เนี่ยมันไถได้ใช่ไหมนะเออ ก็จะลงคลิปไม่ค่อยนานหน่อยนะครับเพราะว่าเออ หรือ ทำแนวอื่นบ้างนะไม่ใช่ทำแต่แนวเกมนะครับทุกคน แบบลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย กับรหัสเดิมนี่แหละ รหัสนี้แหละทุกคน ถ้าคุณกดไลค์จนถึงหนึ่ง ถึงเท่าไหร่ก็ได้เออให้ให้แบบมันทะลุ มันทะลุพันกว่าไลค์อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะเอานี้ ถ้าคนกดกดไลค์แบบโคตรเยอะกดไลค์กดติดตามถึงหนึ่งแสน sub อ่ะ ผมกินผลโลเกตโชว์เลยเอาดิผมกินผลโลเกตโชว์เลย อ่ายังไม่เชื่อผมอีกเหรอ ไม่เชื่อผมได้ไงเชื่อผมดิทุกคน ผมกินผลโลเกตโชว์โชว์เลยอ่ะดิอ่ะดิ เชื่อผมไม่ละหันอ่ะ ผมกินผลโลเกตโชว์เลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น ผมกินโชว์เลยดิไม่รู้ฟาร์มาด้วยไหม เรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้ฟาร์มมาไว้ก็เรียบร้อยรหัส ต้นเกียนเออคนคนใครอ่ะ เขามาทำอะไร เฮ้ยคนเขาจะเล่นผมไหมนะเฮ้ยเกือบแล้ว ไปทุกคนเรามาเล่นไปเล่นไอ้นี่กันดีกว่า ทุกคนเขาจะเล่นผมเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเขาจะเล่นผมนะ ไม่อยากโดนเล่นแล้วทุกคนผม พี วี พี กากมากไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ พี วี พี กากเกินผม อย่าไปยุ่งกับเขาเหอะผมวาร์ปแล้ววาร์ปกลับไปที่เดิมดีกว่าโห เอาเอาเอาเฮ้ยทุกคนเขาเล่นผมเขาเล่นผม อ๋อเป็นไรอ่ะ เป็นไรพี่ชายผมไม่ได้ทำอะไรพี่นะ ถ้าพี่ดูคลิปอยู่ก็อย่าโกรธผมนะ เฮ้ยพี่ทำอะไรผมผมยังไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้คิดร้ายนะ โอ้โหแม่งยังแหลกอ่ะทุกคน แหลกจัดอ่ะเอ้ยอย่าอย่าพี่ชายพี่ขอร้องผมผมขอร้องผมขอร้องพี่ชาย โอ้ทุกคนพระมา อ๋อน้องพระมาช่วยด้วยคุณพระมาเออ โอ้โหทุกคนมันลุมผมคนเดียวเลยอ่ะผมต้องหนีละเดี๋ยวผมต้องหนีละ ผมต้องหนีผมต้องหนีทุกคนพระมาโอ้โห พระพระโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย เอางี้เลยเหรอ ผมไปแล้วทุกคนโอ้โหผมพีพีพี